สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ มื้อนี้ครับเสี่ยบี้สิพามาสัมภาษณ์ ผู้อยู่เบื้องหลัง เต้นน้องอุ๋งอิ๋งครับ บิวตี้
<laughs> สวัสดีค่ะ
สิหนีไปใส่
วันนี้ไปใส่
ฮะ ไอ้หูมุดเขาป้องกันก็ออกป้องนี่เนาะ
<laughs>
นี่แหละครับเต้นงามๆอยู่ทุกมือนี่กันย้อนคนนี้แหละครับ ให้สัมภาษณ์แหน่อีหลา
สัมผัสมาเลย
เป็นจังไดมาจังไหนคือจังไดจับพลัดจับผลูมากางเต็นท์ให้อีหลาอุ๋งอิ๋ง ฮะ บอกมามึงดู
กะน้องมาสมัครมื้อแรกก็เว้าบอกกับน้องตั้งแต่น้องมาสมัครมื้อแรกเลยค่ะตั้งแต่
อ่า อ่า
น้องไปอยู่หลังเวทีทางพ่อโจรับอันพี่ขออันยกร่างให้เด้อขอน้อง
อ่า
กับแม่หน่อย
อ๋อ
พ้อกันอยู่หลังเวทีเลยค่ะ
ตอนนั้นน้องก็บ่ทันได้ดังแม่นบ่
บ่ค่ะตอนนั้นน้องยังนั่งเต้นใหญ่อยู่
เออ
น้องยังเต้นใหญ่อยู่
นั่งอยู่กับแม่นมน่ะ
แม่น จำได้อยู่พ่อเอาชุดสีชมพูไปให้อีหล่ามื้อแรกอยู่กรุงเทพบ่
แม่น แม่น
แม่นอยู่กรุงเทพ
อยู่รามอินทรา
แม่นค่ะอยู่
เอ้ยมื้อนั้นพ่อกับพ่อหนูอยู่เด้
แม่นค่ะพ่อเอาชุด ไปให้นางมื้อแรกเพราะว่ามื้อแรกที่นางได้ชุดคือเป็นของพ่อ
อ่า
แม่นค่ะที่นางมีชุดลำเพลินมื้อแรก
อ่า
แต่ละครั้งนางก็สิใส่ของแม่แก้มไปก่อน
แม่น
แม่นค่ะ
ใส่แม่แก้มใส่ของพี่ก้อย
แม่นของแม่นุ่มนั่นล่ะที่
อ่า
ผู้เพิ่นดูแลแต่กี้เพิ่นก็
อ่า
ให้ใส่ไปก่อนพอเพิ่นน้องได้มาก็เอาคืนแม่แก้ม
อ่า
แม่น
บัดนี้ก็เริ่มใส่ของพ่อ
แม่นใส่บัดนี้ก็มาใส่ของพ่อ ใส่ของพ่อจนว่าจนใส่บ่ได้แล้วคุมื้อนี้
นางเอาไปเก็บไว้แล้วแม่นบ่
แม่นนางใส่บ่ได้ ต้องเอาไปขยายออกน่าจะเอาไปขยายออกอีกอยู่
เออเดี๋ยวมื้อหลังพ่อสิบอกนางว่าเอามาให้พ่อพ่อสิเอาไปส่งให้ช่างคนเดิมเขาแก้ เดี๋ยวจะบอกแม่หน่อยอยู่ขนาด
เพราะนางใส่บ่ได้มันรูดซิปขึ้นบ่ได้ขนาดชุดเพชรแต่ปีกายก็ยังรูดบ่ได้ก็ยังได้เอาไปแก้เบิด
เออ
ตอนนั้นเอาไปแก้เบิดบ่ทันได้เอาเบิด ชุดร้องเพลงก็ยังเอาไปแก้น้องใส่บ่ได้มันรูดซิปขึ้นบ่ได้ เพราะว่าเด็กน้อยเนาะมันเป็นสาวมันก็เริ่มมี
แม่มันก็ใหญ่ไปเรื่อย
แม่นมันก็เริ่มมีเนื้อมีหนัง
แตกสาวอืม
บัดนี้ขนาดชุดเพชรแม่น้อยตัดให้ใหม่ก็ยังใส่บ่ได้ก็ยังได้เอาไปแก้อีกคือเก่า
อ่า อ่า แล้วจากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้เป็นจั่งใดภูมิใจกับเจ้าของบ่ได้
ภูมิใจมากภูมิใจจริงๆที่เจ้าของได้เฮ็ดกับน้องแบบนี้แล้วก็บ่คิดว่าสิได้มาพ้อน้องเดะแล้วก็บ่คิดว่าน้องสิดังพร้อมเดะ
อ่า เออ ปานนี้เนาะ
แม่นบ่คิดว่าน้องสิมาดัง
พ่อเองก็ยังบ่คิดเด้ว่าตั้งแต่มื้อแรกที่ไปเห็นอีหลานั่งอยู่เต็นท์ใหญ่นอนอยู่ข้างรถ
นอนอยู่ข้างรถรถรางไปนอนมุดนอนอยู่รถราง
เออ เป็นหยังยังพ่อตัดสุดให้ฮู้บ่ พ่อโจ้ล่ะมาบอกว่าเสี่ยไปเบิ่งลูกสาวโตเบิ่งน่ะว่า เป็นจั่งใดเป็นตาคือบ่ เราก็เลยไปแอบเบิ่ง เห็นนางแบบบ่ถือโตนะ นั่งเต้นใหญ่กับเขา
แม่น
เราว่าเอ๊ะเด็กน้อยคนนี้มันคือจั่งเป็นตาเบิ่งตาแยงแท้วะ
บ่ถือตัว มักหยอก
เออ
แล้วก็มาหยอกเราเดะ เพิ่นมักเฮ็ดแบบหยอกมักอันนั้นนู่นนี่นั่น
เออ
มักหยอก
เออ จากมื้อนั้นล่ะพ่อไปเห็นพ่อก็เลยสงสารว่าโอ้บ่ทันได้ฮอดดังเดะเราบ่รู้ว่านางสิดังปานนี้เราคิดว่าเราสงสาร
มักหยอก จ้ะ ค่ะ
นางอยากเป็นหมอลำเราถามว่าเอออยากเป็นหมอลำบ่ลูกไปสัมภาษณ์มื้อแรกอยู่หมอชิต
จ้ะ
อยากเป็นหมอลำบ่ลูก อยากร้องลำเพลินบ่อยากมีชุดลำเพลินบ่นางว่าอยากมีแต่บ่มีเงิน อยากได้อยู่พ่อก็เลยซื้อให้นั่นล่ะ
เป็นชุดแรกของนางเลยสีชมพูน่ะ
แม่น
นางเอามาใส่อยู่ช่วงหนึ่ง บัดนี้นางเอาใส่บ่ได้ก็เลยให้เพิ่นเอาไปเก็บแล้วท่าเอาไปแก้ แม่น
เดี๋ยวพ่อจะเอาไปแก้เอง เพราะว่าช่างคนนั้นพ่อเฮ็ดประจำเด้รู้จักกับเพิ่น
เพราะว่า
นันดีไซน์
เพิ่นใส่บ่ได้ ขนาดชุดเพชร อั่น ไปแก้มาก็ยังเกือบใส่บ่ได้อยู่
อืม
เพราะน้องมีเนื้อมีหนัง น้องเพิ่น น้องก็ใหญ่ขึ้นเนาะ คนเรามันใหญ่ขึ้น
บัดนี้หลังจากมากางเต็นท์รู้สึกเมื่อยบ่นี่
มันก็มีเมื่อย มื้อเมื่อย มื้อบ่เมื่อย มื้อใดข้อยเมื่อยข้อยก็ คือจั่ง อั่น สามมื้อคืนหลังน่ะ เป็นไข้ก็จ้างเพิ่นกางให้
อื
จ้างเพิ่นกางไข้ขึ้น
ม จ้างกางแทนเรา
แม่น ไข้ขึ้น มันเฮ็ดบ่ได้ มันเฮ็ดบ่ไหว มันปวดหัว
อ๋อ
มันไข้ขึ้น
น้องรู้บ่นี่ว่าเราไข้
อืม
บัดนี้เห็นได้ข่าวว่าน้องเซอร์ไพรส์ตั้ง10,000
แม่นค่ะ
มาลัย
มาลัย 10,000
ตกใจเจ้าของบ่
ตกใจอยู่จ้ะ <chuckles>
เออ
แล้วบ่คิดว่า
น้องสิให้ขนาดนี้
แม่น บ่คิดว่าน้องสิเอาของขวัญปีใหม่มาให้ขนาดนี้
บ่เกี่ยวกับค่าแรงเด้
บ่เกี่ยวจ้ะ
เออ
บ่เกี่ยว ค่าแรงอีกก็ต่างหาก
สุดยอดเนาะ
แม่น
น้องได้ฮักฮักไผแล้วฮักอีหลีเดะ
คือแบบว่าถ้าน้องบ่ได้มาสุงสิงเรา บ่แม่นว่าน้องชังบ่นี่ คือแบบเราก็บ่มีเวลามาหาน้อง น้องก็บ่มีเวลามาหาเรา
เออ
แบบคนเรามัน
แต่ก่อนสมัยนั่งอยู่เต็นท์ใหญ่อยู่ในกันตลอด
แม่นค่ะ ไม่ แก้ผมแก้หยังออกให้ แต่กี้เพราะว่า แต่กี้น้องก็เฮ็ดบ่ทันละเป็นเนาะ ตั้งหมอนตั้งโต๊ะ
เออ
เฮ็ดบ่ทันละเป็น
ตั้งลัง
ยกลังก็ รถบัสอยู่ไกลส่ำใดก็ได้ยกมาให้น้องคือเก่าเดะพี่น้อง
เออ
แม่น เพราะว่าชุดแต่กี้ก็อยู่รถบัสเนาะ
อา
พวกเครื่อง อั่น อาบนงอาบน้ำเพิ่นก็อยู่หั้น ก็ได้เอามาให้น้อง เพราะว่าแต่กี้น้องก็บ่ทันรู้อิหยัง เพราะน้องมาใหม่ใหม่
เออ
เราก็ เดี๋ยวนี้เพิ่นรู้แล้วเดี๋ยวนี้
เออเก่งแล้ว
แม่น เพิ่นเก่งแล้ว เพิ่นรู้จักความขึ้นบัดนี้
บัดนี้มีแต่เราล่ะเบิ่งแยงนี่เต็นท์นี่ล่ะ
แม่น เพิ่นมีแต่ อั่น เบิ่งดูแลเพิ่น
แม่น้อยก็ดีนำเนาะมีหยังกินก็ถือไม้ติดไม้ติดมือมาฝากบิวตี้
แล้ว แม่น แม่น แม่น้อยมีหยังเลาจะเอิ้น เอิ้นมากิน คันว่าแต่เลาบ่เอิ้นเพิ่นก็สิถือไปให้อยู่ใต้ล็อก
อ๋อ
แม่นจ้ะ
อนาคตข้างหน้าสิหนีจากน้องบ่นี่
บ่ล่ะ ถ้าพู้นล่ะอยู่กับน้องพู้นล่ะ จนแบบว่าเราเมื่อยอีหลีแบบบ่ไหวอีหลี
เออ
สู้บ่ไหวอีหลีเราก็จั่ง
เออ อย่าทิ้งอย่าปะน้องเด้อ
บ่ถิ้มบ่ถิ้ม คือแบบว่า
บัดนี้มีแฟนคลับ FC ทักมาให้กำลังใจเราบ่รึจั่งใด
มี บางเทื่อหนูไลฟ์สดก็ให้ทางไลฟ์สด
ติ
ให้กำลังใจทางไลฟ์สด บางเทื่อหนูก็บ่ค่อยได้ไลฟ์ แล้วก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิป เพราะว่าเราเมื่อย เราเฮ็ดงานมาเราก็เมื่อย
ตอนนี้ ผู้ติดตามช่องเท่าใด
40,000 47,000
เอาฝากช่องมานำเอา
ฝากช่อง Beauty ลำเพลิน Official แหน่เด้อค่ะพี่น้องคนกางเต็นท์น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ
ครับ ครับ
ฝากไปติดตาม แต่ว่าช่วงนี้หนูก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปดอก แต่ค่าอั่น
บ่ค่อยมีเวลา
แม่นค่ะ บ่ค่อยมีเวลา มันเมื่อยแบบ มันบ่คือเก่าแหม มันบ่คือแต่กี้ แต่กี้อะหนูจะสู้เดะ
อา
ได้มื้อละ4-5คลิปพู้นเดะแต่ละมื้อ
อา
แต่นี้บ่ไหวแล้วค่ะ
อา
บ่ไหว มันเมื่อยร่างกายเรามันบ่เพียงพอเรากางเต็นท์
บ่แม่นดอกอีกอย่างคืองานเรามันเต็มเดือนเต็มเดือนตลอดมันบ่ได้มีมื้อพัก
แม่น มันบ่คือปีกายเดะ ปีกายเรายังว่ามีมื้อพักมื้อนี้แหน่แต่ว่ามาปีนี้คิวงานสาวน้อยปังมาก
อา แน่นมาก
จนฮอดปีหน้าพี่น้อง
ครับ
ยอมรับอยู่ว่าแบบน้องมาแบบพาวงไป
ไปไกลเนาะ
ไกลแรง ไปไกลแรง
อา
ถ้าไม่มีอุ๋งอิ๋งคือก็สิไปไกลกว่านี้บ่ได้
แม่นอาจมีคิวงานแต่บ่หลาย
แม่น อาจจะมีคิวงานอยู่แต่ก็สิบ่หลาย แต่ก็สิมีเจ้าภาพมาจ้างอยู่ แต่ว่ามันก็จะบ่หลายคือ
และอีกอย่างเจ้าภาพที่จ้างก็บ่ได้ไกล
แม่น ก็ศรีสะเกษ
อย่างมื้อนี้ก็ยัง40โลเอง
แม่นค่ะ ก็เจ้าภาพจ้างคือศรีสะเกษก็คือบ้านน้องเอง
แม่น
มีแต่คนอยากเห็นอีหล่าเดะ
เออบัดนี้มื้ออื่นก็กลับศรีสะเกษอีก
แม่นค่ะ กลับศรีสะเกษจนฮอดวันที่20 23
เออก่อนเรา
23
ลง on tour
แม่นค่ะ เพราะว่า24เราก็เดินทางลงกรุงเทพแล้ว
ใช่
แม่นค่ะ
แต่ว่าพ่อก็สิเป็นกำลังใจให้บิวตี้ตลอดแหละ
โอเคจ้ะ เดี๋ยวหนูไปขอตัวไปยกลังก่อนเด้อจ้ะ
อือ แม่
มันจะค่ำ <laughs> บ๊ายบาย
นจ้ะ เอาตามที่หนูสะดวกไปพ่อก็สิย่างตามอีหล่านี่แหละนี่แหละครับ
ขอบคุณค่ะ
อีกคนหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังรองจากพ่อไก่นะครับ ที่พาอีหล่าจนมาฮอดมื้อนี้รองจากพ่อไก่รองจากพ่อโจรองจากทุกๆคนแหละครับก็สิมีน้องบิวตี้นี่แหละครับที่อยู่เบื้องหลังของทุกมื้อของทุกเว็นนะครับ ก็คือกางเต็นท์ให้อีหล่านี่ครับสองหลัง หลังหนึ่งสิเป็นหลังของแม่หน่อยของทีมพ่อฮักแม่ฮักมาซอยกันเฮ็ดมาไล่นะครับ กับพี่หมอนอิงที่นั่งอยู่ข้างนอก ส่วนข้างในนี่ก็สิเป็นไอ้พี่จีจี้กับน้องอุ๋งอิ๋งสิแต่งโตอยู่อีกหลังหนึ่งข้างในครับ แล้วก็มีม่านปิดบังอย่างดีครับ เวลาพ่อฮักมาฮักมานั่งอยู่นำเต็นท์นะครับก็สิมีม่านปิดกันอย่างดีบิวตี้มันเฮ็ดดีตัวเพิ่นเฮ็ดเต็นท์เฮ็ดหยังดีให้อีหล่าแต่เฮาบ่ละลาบละล้วงเปิดเข้าไปให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งเด้อเฮาบ่อยากให้แฟนคลับ FC ได้เห็นว่าข้างในเป็นจั่งใดจั่งใดเนาะเฮาก็เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลเฮาก็เว้ากันหัวม่วนกันข้างนอกครับ สัมภาษณ์กันได้ข้างนอกจั่งใดก็ฝากเบิ่งแยง เป็นกำลังใจให้น้องบิวตี้ด้วยหลังจากหายป่วย เป็นผู้ที่กางเต็นท์ให้อีหล่าแต่ละมื้อแต่ละเว็นครับ คลิปนี้บ่สั้นบ่ยาวครับ ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ ถือโอกาสสัมภาษณ์น้องบิวตี้แบบสั้นๆ ให้แฟนคลับ FC ได้เบิ่งล่ะครับ ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าเสี่ยบี้ก็อยากสิเก็บบทสัมภาษณ์นี่ยาวๆกับน้องบิวตี้หรือน้องหลงเฮานี่แหละครับ พ่อกรรชัยลาวชอบแซวได้ว่า ได้มาลัยเงินหมื่น ได้มาลัยหลายๆ ก็เอาไปเปย์ผู้ชาย ไปเลี้ยงผู้ชาย พ่อกรรชัยเพิ่นว่า พ่อกรรชัยจักเว้าหยอก จักเว้าอีหลี จักเว้าเล่น
ก็ไปสั่งที่อื่นค่ะ
นี่คือการกางเต็นท์ขายนะครับ
ไม่ค่ะ เขารีวิวค่ะ
เอารีวิว รีวิว
เขาลองจากผู้ใช้จริง
นี่พ่อกรรชัย มื้อละ 8 คลิป 10 คลิป
บ่ทันแล้วสิ
มันแล้วครับ
ป๊าด ไปก่อนข่อยแล้วนะ ข่อยแล้วแล้ว
แล้วล่ะ โอ้ย ไผสิเร็วคือเจ้าเนาะ พ่อกรรชัยเนาะ พุ่นยูทูบเบอร์ลูกสาวข่อยก็ขึ้นแล้วพุ่นครับ
สวัสดีจ้า
แต่งตัวคือมาดามตัวมื้อนี้
ธรรมดา
ครับ ว่า
ยอดขึ้นว่าซั่น
โอ้ ยอดขึ้นว่าซั่นเนาะ เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ทั้งช่องซีบีดันให้ถึงแสนซับสไครบ์ครับ ฝากช่องลูกสาวผมนำ ป๋อมแปมนะครับ ดันให้ถึงแสนซับสไครบ์
มองยางตั้งดวงไหลมา ยางพาเต้นคนอย่างเดียวนี้
โอเคครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบี ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ